กอดภูเขา เอาให้สาใจ แดดยามเช้าต้อนรับวันใหม่ ไปลงทะเลดำน้ำไม่ความทุกข์จางไป เป็นคนใหม่อีกครั้ง เป็นคนใหม่อีกครั้ง แค่สักครั้ง ขอเวลาเดินทางสักหน่อย ออกจากเมืองไปสักพัก สู่ธรรมชาติที่รักได้พักสักทีก็ดีนะเออ และถนนที่รถยนต์นั้นติดยาวเมฆหมอกขาวยังรอเธอพบเจอ สุดภูเขามีดวงดาวสุด
ถึงแล้วลงลงลงถึงแล้ว อ่า
อืม
ถึงที่แล้วถึงที่แล้วตลาดน้ำแล้วเนี่ยลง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 
อื ม อะไรวะ อะไรเนี่ย
ต่ออีก
อยู่ไหนเนี่ย
ตลาดน้ำตลาดน้ำครับ
เอ้ยผมจะไปสะพานควายมาทำไมตลาดน้ำ
ฮะ เราถึงไหนเนี่ย
ตลาดน้ำ
อะไรจากฝั่งธนมาถึงตลาดน้ำเลยเหรอ
สุดภูเขามีดวงดาวสุดขอบฟ้ามีเรื่องราวเรื่องยาว
เอาตังมาตังค่ารถมาตังมาเอาตังค่ารถมาเลย
นี่ จะไปว่านะอีก ขอบคุณมากครับนะ
ครับนะ โอ้
โอ้
มะม่วงกินได้ไหมครับ กินได้เลยเหรอน้ำมากินได้เหรอ ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วน้ำมีเงินให้ยืมป่ะ
ก็มีดอกไม้ และสายทานเพลงขับขานลอยไปกับสายลม
นี่ครับตลาดน้ำสี่ภาค
โอ้โหถึงแล้วโอ้โหก่อนอื่นก็ต้องหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับ
แม่
วันนี้ภูมิใจนำเสนอมากเลย
อ่า
ถ้าเกิดคนมาที่จังหวัดชลบุรีพัทยาแห่งนี้
ครับ
นึกถึงอะไรก่อนเลยอันดับแรก
อ่านึกถึงอะไรนึกถึงขนมเปี๊ยะ
เปียกบ้าเลยนึกถึงทะลงทะเล
อ๋อทะเล
บางบางคนอาจจะถึงจุดอิ่มตัวกับทะเลแล้ว
ครับผม
เขาก็ไม่รู้ว่าที่นี่มีดีครับ
นี่อะไรฮะ
ตลาดน้ำสี่ภาคครับผม
ตลาดน้ำสี่ภาค
เหนือเหนือใต้ออกตกมารวมกันอยู่ที่นี่เลย
โกหก
เรื่องจริง
เป็นแค่สถานที่เล็กๆจะบ้าหรือเอาสี่ภาคมารวมกัน
โอ้โหพี่ว่าเล็กเหรอ
ไม่เชื่อ
พี่เดินให้รอบแล้วกันแล้วจะรู้ว่าขาลากมันเป็นยังไง
จริงเหรอ
จริงๆ
เนี่ย ก็ในเช้าวันอาทิตย์แบบนี้เรามาเจอกันแน่นอนเราก็จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว
ครับผม ฮะ
ที่ดีๆเพลินๆขำๆกัน
ใช่ อ่า
วันนี้เราอยู่กันที่พัทยา
ครับผม
ตลาดน้ำสี่ภาควันนี้กิจกรรมจะมีอะไรบ้างจะสนุกขนาดไหน
อ่า โอ้โห
อืม
ว่าแต่ว่ามาถึงนี่นะมันมีสี่ภาคนะ
อ่า
อ่าเราไปภาคไหนก่อนดีพี่
ไปภาคไหนก่อนเหรอ
อีสานเลยไหม
ไปภาคจบไหม
เบื่ออีกแล้ว ได้ยินเธอบ่นมา
เฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะหิวน้ำพอดีเลยอ่ะ
ไหนนะ
พี่ ขอมะพร้าวกินหน่อย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่น่ารักมาก
อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับเฮ้ยคนแถวนี้น่ารักนะ
เฮ้ย เออน่ารักว่ะเฮ้ย
เออเฮ้ยเอาเอาไหนๆก็กินไม่หมดแล้วล้างหน้าเลย
โอ้โหเนี่ย ว่าแล้วเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่า
พี่บุญของเรามากเลยนะเท่าที่ผมดูนะไม่ใช่มีเฉพาะคนไทยนะครับคุณผู้ชมครับ
ว่า เออ
จีนฝรั่งแขกมาหมดเลย
ขอเวลาเดิน
อุ้ยมากันหมดเลย
อ่า
นี่ฮาว อ่า
ใครหนีเห่าหนีมาเห่า
สักพัก อยากจะหนีพักร้อนไปผ่อนคลายเบื่อเจ้านายเธอหายตัวได้ยิ่งดี อยากจะพักจะปล่อยวางความรุ่มร้อนทุกอย่างหาทางไปจากเมืองนี้ แค่สักครั้ง ขอเวลาเดินทางสักหน่อย ออกจากเมือง
อะไรอ่ะ
อ่าโทษนะครับ
ที่รักได้พักสักที
ไม่ทราบว่าแถวนี้พอจะมีใครนำทางได้ไหมอ่ะ
และถนนที่รถยนต์มันติดยาว
เอางงงงงงงูแปดตัวเลย
โอ้ ยอะไรเนี่ยงง
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่ใช่และนี่นัดคุณวุฒิไว้
คุณวุฒิเหรอฮะ
เออ
ไหนอ่ะ
คือพี่อ่ะนัดไว้แล้ว
รอเธอไปค้นเจอ
คุณวุฒิคุณวุฒิกรุณามาพบที่หน้าเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ด่วน
ไปยุ่งเขาจะบ้าเหรอเนี่ยรอ
อ๋อสวัสดีครับ
โอ้สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเดียครับ
เอ้ยไม่ใช่นี่เดีย
เอ้ยไม่ใช่ นี่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สลับสลับกันแล้วเอ
เออเดียโอ้ย้
ย
ที่เรานัดกันไว้หรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมาร้อนๆนะครับ
โอ้ยนี่
ครับผม
เดี๋ยวล้างหน้านิดนึงครับมาร้อน
อ่า อ่าล้าง
โอ้ ย
ไหนๆเราก็มาถึงนี่แล้วเดี๋ยวคุณวุฒิยืนกลางเลย
ๆครับผม
อ่า
อ่าได้
ผม
อ่าอ่า
ครับได้ได้
อยากจะถามนิดนึง ที่นี่มันมีอะไรบ้างอ่ะ
จริงๆที่นี่ก็คือไม่มีอะไรนะครับ
เอากลับเฮ้ยบ้า
อ้าวกลับเถอะ โถทำไมพี่พูดอย่างนี้เนี่ย
คือให้ต่อ
นอกนอกจากผู้ชายหล่อๆแล้วมีอะไรมั่ง
เออเออ
อ๋อที่นี่ก็จะมีหลายอย่างครับของกินของฝากของเล่นนะครับ
อ่าครับ
แล้วของเล่นอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่ว่านั่งเรือโหนสลิงแล้วก็จะเป็นเอ่อลูกบอลน้ำแล้วก็จะมี
อ่าฮะ ครับ เฮ้ย
ยามากล
โอ้มายากล
ขอบคุณครับ
มีลูกบอลน้ำด้วยเหรอ
นึกว่าจะไม่แก้
อ๋อมีลูกมีลูกบอลเฮ้ยเป็นไงอ่ะ
เฮ้ยอยากอยากนั่งอ่ะอยากนั่งอยากเล่น
เอ่อได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะพาตะเวนทำ
โอ้
เที่ยวทำทุกอย่างเลยดีกว่าไหม
เฮ้ยทำทุกอย่างเลยเหรอ
ทำทุกอย่าง เออทำให้ทุกอย่าง
เฮ้ยมันจะดีเหรอปกติเจอแค่อย่างสองอย่างเองนะ
เฮ้ยอย่าอย่า จริงๆก็ดีนะครับจริงๆ
เออ
เต็มที่แล้วนะ
แล้ว ก็ไหนๆก็มาเจอกันนานๆเจอกันที
เออ
คนที่มาเที่ยวที่นี่ส่วนมากเป็นคนประเทศอะไรครับ
เอ่อแทบจะทุกชาติเลยนะครับแต่ว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นชาวไทยแล้วก็อีกสักสี่สิบหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นชาวเอเชียด้วยกันครับแล้วก็ที่เหลือสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นพระอย่างอย่างตะวันตกแล้วก็ตะวันออกกลางอะไรพวกเนี้ย
อ่า
โอ้ย
ครับ
โอ้โห
ไปไป
เรียกว่าทุกเชื้อชาติ
ไปเลยไหมไป
ก็
พี่พี่ถามนิดนึงได้ป่ะ
ถามถามอีกแล้วครับ
มีรัสเซียป่ะ
เยอะแยะเลยครับ
ป่ะ
ไปไหนครับ
อยากไปดูรัสเซีย
บ้าหรือไงเราเรามานี่มามาดูตามภาคต่างๆสี่ภาคพี่เอก
อ๋ออ๋อเหลือเหลือเหลือ
ไปไปไป
ของแถมไงของแถมอ่ะ
ไปเลยครับ
ไปไหนอะซ้ายขวา
นำนำนำ
เอ่ออยากเข้าทางไหนครับเข้าทางขวาหรือเข้า
ไป อ่ะทางไหนก็ได้ก็แล้วแต่แกก็แล้วกัน
เอาเอาเข้าตามตอกออกตามประตูแล้วกัน
เข้านี่แล้วกันครับ
เบื่ออีกแล้ว ได้ยินเธอบ่นมาว่าเบื่อ เบื่อเมืองร้อนเหงื่อมันไหลจะทำอะไรก็ไม่ส
อ่าอ่า
อ่า คือไอกับยูเนี่ย
ไอ้กับยูทำไม
เอามามานี่คำนะคำคำจาก
โอ้ไม่ไม่ไม่ภาษาจีนอ่า
อ่า
นี่ฮาวอ่านี่ฮาว
หนีห่างหนีห่าง
อ่าร้องเพลง ไหนๆก็คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วร้องเพลงให้ฟังเลยเต
เทียม
เมงกะนีกายคังกัวลายคังกัวลายคังกัวลายเออนี่ยางคังชิงชายอ่ะ
กลางทางกู เฮ้ยเฮ้ยพี่เป็นเพลงอะไรเนี่ย
เพลงจีนไง
จริงเหรอ อะไรวะเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
อยากจะหนีพักร้อนไปผ่อนคลาย เบื่อเจ้านายเธอหายตัวได้ยิ่งดี อยากจะพักจะปล่อยวางความรุ่มร้อนทุกอย่างหาทางไปจากเมืองนี้ แค่สักครั้ง ขอเวลาเดินทางสักหน่อย ออกจากเมืองไปสักพัก สู่ธรรมชาติที่รักได้พักสักทีก็ดีนะเออ และถนนที่รถยนต์นั้นติดยาว เมฆหมอกขาวยังรอเธอพบเจอ สุดภูเขามีดวงดาว สุดขอบฟ้ามีเรื่องราวเรื่องยาว
เออ
รอเธอไปค้นเจอ
เฮ้ย
จระเข้ทำไมเหมือนขนมปังเลยอ่ะ อ๋อทางนั้นอ๋ออันนี้จระเข้
ไม่แน่ นี่คือจระเข้ปิ้งเหรอ
ขอขอขอชิมได้ไหมฮะ
โอ้โห
อ่าขอขอชิมไหมหนึ่งฮะ
จริงเหรอ
อ๋อ
โอ้โห ใส่พริกไหม
ใส่ครับใส่ครับ
โอ้โหอะไรอะไรนะจระเข้ปิ้งเหรอครับพี่ โอ้โหแบบสุดยอดอ่ะ
โอ้ขอบคุณครับนี่นี่จระเข้จริงๆฮะพี่อยากกินไหมจระเข้
จริงเหรอ ไม่เอาไม่เอา
อันนี้ตั้งอยู่ภาคไหนครับเนี่ย ภาคเหนือนะเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรา
ตั้งอยู่ภาคเหนือ
เห็นไหมครับว่าอร่อย
ลองดูลองดูลองดู
อืม
เป็นไงเป็นไง
เหมือนกินตะเภาแก้วตะเภาทองเข้าไปด้วยอะ
จะบ้าเหรอ
เบื่ออีกแล้ว ได้ยินเธอบ่นมา
โอ้เป็นไง อร่อยอร่อย
เหงื่อมันไหลจะทำอะไรก็ไม่
คือสมมุติว่าเรานั่งเรือเราก็มีโอกาสที่จะแวะซื้อนู่นซื้อนี่ได้ใช่ไหม
อือหือ
โอ้เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะมันเหมือนกับย้อนย้อนไปสมัยอ่ากรีกโรมัน
เออ ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนปลาย
ย้อนลึกเกินย้อนลึกเกินไปแล้วครับ
ไม่ใช่ เออ
อ๋อย้อนเลื่อนไปฮะ
ย้อนไปประมาณเจ็ดสิบถึงหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยปีอะประมาณเนี้ยครับ
อ๋อหนึ่งร้อยปีโดยประมาณใช่ไหมฮะอืม
ครับผม
มากกว่านั้นอาจจะนานเกินครับ
นะครับ เนี่ยบรรยากาศสองข้างทางก็จะเป็นพ่อค้าแม่ขาย
อ่าฮะ
อ่า
หนีห่าง
ฮะหนีห่าว
เอาหนีห่าวนี่ห่าวฮะนี่นี่ห่าวนี่ห่าวนี่ห่าวโอ้
หนีห่าวหนีห่าวอ่า
สาวๆสวยๆอย่างนั้นเลย
หวายนี่ เออนะ
หน้าตาเหมือนคนไทยมากเลยนะกลุ่มเนี้ย
ฮะไม่ใช่คนคนคนนู้นคนจีนคนจีน
คนจีนนะ
อ่าเวียดนามเวียดนามเวียดนามเออ
โอ้น่ารักมากเลย
มันก็เป็น
อ่าพื้นที่ของที่นี่ประมาณกี่ไร่ครับ
ที่นี่หกสิบห้าไร่ครับ
หกสิบห้าไร่
สิบห้าไร่
ห้าไร่
เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่เยอะนะ ถึงจะสร้าง
เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าเอ่อคนมองจากนอกเข้ามาเนี่ยคิดว่าที่นี่จะไม่ค่อยกว้าง
อ่า
ที่นี่ค่อนข้างที่จะ
ครับ
พื้นที่ค่อนข้างเอาการพอสมควร
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
อ่ะอันใดครับ
เฮ้นี่เราเข้าภาคอีสานเลยใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ยได้
ใช่ป่ะ
กลิ่นหมอลำแล้ว
ได้กินหมอลำ ใช่ไหม
เนี่ยตรงเนี้ยเป็นยังเป็นภาคเหนือแต่คนขายเนี่ยมาจากอีสาน
อ๋อโอ้โหเป็นบรรยากาศเหมือนย้อนยุคนะเหมือน
ใช่เลยอ่ะ
เหมือนตอนที่เราเนี่ยเอ่อรู้จักกับนางนาคใหม่ๆไง
อ๋อ
ช่วงนั้นน่ะไอ้บ้าไปเป็นทหารเนี่ย
เออเออเออใช่ใช่พี่แล้วตลาดน้ำสี่ภาคนี่มีมากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วครับ
โอ้สี่ปี
โอ้
ขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับฝั่งโน้นนะครับเป็นเป็นแฟนผมเองครับ
สี่ปี อ๋อนี่แฟนผมเมียนะ
ใช่
ใครใครใครผัวใครเมียครับ
โอ้ย
อ่านั่นเป็นนั่นเป็นผัวนี่เป็นเมีย
ไอ้จริงป่ะอ๋อเป็นผัวเหรอครับ เป็นอ๋อเป็นเมียเป็นเมีย
เอา
อ๋อเป็นเมีย